ชใ,ใช่ค่ะจริงๆมันยังไม่ได้ถึงกับว่าไอมี่ต้องต้องแอดมิดแต่ว่าหมอแค่แค่ตกใจว่าตอนที่ไปไปตรวจคําหาน้องอะค่ะฟังเสียงหัวใจน้องแล้วมันมัคุณหบอกว่าเหมือนมันได้ยินแผ่วมากมคุณหมอก็เลยตกใจแล้วก็เอาไอ้มี่เข้าห้องอันตาซาวเลยคุณหมอกว่าน้ำข้าเยอะเกินไปค่ะคุณแม่อะไรเงี้ยแล้วก็มดลูกค่อนข้างต่ำ มนะะเเป็ภาวสียออไรคุณหมอยังไม่ได้บอกค่ะเดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยรู้เรื่องอีกทีหนึ่งตอนนั้นก็งวลไปขนาดตกใจตกใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เอมมี่พอเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วลูกเอมมี่เขาห่างกันประมาณสิบสองสิบสามปีมันเลยมีความรู้สึกเหมือนเราท้องครั้งแรกเหมือนเหมือนท้องครั้งแรกในชีวิตก็ก็ค่อนข้างตกใจย้อนกลับไปตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์สัญญาณอะไรทาให้ต้องไปหาหมอปวดท้องเครียด เครียดเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าการเป็นข่าวแต่ละครั้งมันก็ไม่ได้สนุกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ที่บอกว่าอพอเรามานั่งเจอคอมเมนต์อะไรรุนแรงมากเกินไปบางทีเราเครียดพอะเครียดมากๆจะทําให้หมดลูกต่าอืมอืวอว่าแพ้ท้องหนักมากใช่ค่ะแล้วก็แพ,แพ้แพ้หนักมากคือบางทีแบบตีสี่ตีห้าลูกก็ต้องปลุกให้เรามาอ้วกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือหนักมากจริงๆแล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย ไม่ค่ะยังยังไม่ถึงกับขัน mit, mm ้นแอดมิแต่ว่าตอนนี้พอเมื่อวานนี้ก็เริ่มเลือดมีเลือดกำเดาไหลค่ะก็เฮเริ่มเริ่ม,เร,มเริ่มรู้สึกว่าอุ้ยทำไมร่างกายเรามันมันอ่อนเพลียจังทําไม mm hmm. มีความรู้สึกว่าได้ทําไมเราไม่ดื้อได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ mm hmm. แล้วคุณหมอบอกไหมคะว่าแบบภาวะน้ำตาลมันเกิดจากอะไรอืมวันนั้น,ว,น,น,นวันนั้นจริงๆอ่ะคือ คุณหมอโทรหาหนูแล้วใช่ไหมคะคือจริงๆเขาจะเลื่อนเลื่อนวันเลื่อน,ว,นวันออกไปแต่ที่นี้ปรากฏว,ว่าหนูไม่ได้รับสายเพราะเพราะมันเกิดขึ้นกับวันวันวันที่เป็นข่าวกับน้องเสือพอดีแล้วหนูก็เครียดก็เลยไม่ได้รับสายใครเลยก็เลยก็เลยปล่อยเฉยหนูก็เลยคิดว่าเออเรารู้แค่ว่าหมอนัดเราวันนี้ก็เลยมาก็เลยได้คิวหมออีกคนนึงค่ะแต่ทีนี้เขาไม่ได้ให้ตรวจไม่สามารถตรวจให้เอมมี่ได้ละเอียดมากเพราะว่าคืออย่างอย่างที่บอกค่ะหมอเขาก็จะมีมีมีมเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ ของของเขาอะ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เป็นวันที่15ให้เอมี่มาตรวจอีกทีนึงแต่แต่เขารีบอันตาซาวให้ก่อนเพราะว่ากลัวว่าถ้าจะไปรอเจอหมออีกอีกนัดนึงอะ่ะกลัวจะไม่ทันอ,อ,อย่างภาวะที่น้ำค้ามเกิดขึ้นเกิดจากความเครียดหรือว่าหนูหนูไม่หนูไม่แน่ใจอะค่ะหนูไม่แน่ใจแต่ว่ามดลูกมันต่ําแล้วก็เอมี่ปวดที่ระหว่างขามากแล้วก็ปวดท้องหน่วงๆอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้ก็ปวดเอ<น>ม,มี่เลืนแมระยาไวลาอีกประมาณเนี่ย เดือนอนคุณหมอหต,ต้องระวังอะไร, <S <S ะไรคือจริงๆน้องเขาแข็งแรงแล้วนะคะน้องดิ้นแล้วเตะหนักมากแต่ว่าด้วยความที่หนูจะจะลืมตัวตลอดคือทํางานหนักอ่ะทำงานทุกวันแล้วก็เฮ้ยอ,อะไรอะไรเงี้ยคือและยิ่งเวลาออกกองพอเรามาอยู่เบื้องหลังหนูต้องวิ่งเองวิ่งเองหาเองอะไรทุกอย่างเองหมดเพราะฉะนั้นบางทีเราทํางานจนเราก็ลืมตัวเองเหมือนกันว่าเอ้ยเรามีน้องนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่หนักๆของเอมิสสุดๆเลยคือเครียด พออะไรที่มันไม่ได้หนังใจพอเรามาอยู่เบื้องหลังจริงเอ้ยงานอันนี้เอ้ยมันไม่ใช่น้องเขาเล่นแบบนี้มันไม่ได้มันอะไรอย่างเงี้ย<ม>คือคือหนูจะเครียดแล้วก็มันก็เลยทําให้มีผลกระทบแล้วก็มันก็ยังมีศัตรูที่ที่เขาไม่ชอบเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะฮะอทำให้ทําให้เอมมี่ยิ่งเครียดมากขึ้นอืมให้คุณหมอสมั่งห้ามอะไรยังไงบ้างไหมกับคุณหมอคนนี้เขาก็แค่บอกว่าให้ให้คุณแม่แบบว่าแบบทํางานให้น้อยลงพักผ่อนให้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะไม่ได้รักษาอะไรเป็นพิเศษใช่ค่ะ<ม>ใช่เพราะว่ามันมันไม่ใช่คิวของคุณหมอคนนั้นด้วยอดีอ๋ย<ม>นี้ก็ต้องงดโยกงดใส่ส้นสูงเดี๋ยวนี้ <c oughs> ไม่ใส่ส้นสูงแล้วค่ะไม่ใส่ส้นสูงไปไปไหนก็แตะตลอดอะไ,ไรอย่างเงี้ยค่ะคือพวาเรายังกังวลอะไรยังไงหนูกังวลน,นอนคิดตลอดว่าขอให้ลูกปลอดภัยขอให้เขาแบบได้ออกมาลืมตาดูโลกนะว่าทุกคนอยากเห็นหนูนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือกลัวว่าแบบกลัวที่สุดคือคอดก่อนกําหนดคือกลัวกลัวหนักมาก อย่างว่าวันที่15นี่ก็ต้องไปพบหมอใช่ค่ะวันที่15ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเอมี่โพสตผ่านทางสามีแล้วว่ายังไงบ้างเขาก็เป็นห่วงเขาบอกว่าอย่าเครียดเยอะได้ไหมอย่าทํางานเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบให้รีบนอนแบบไม่ต้องไปนั่งอ่านคอมเมนต์ไม่ต้องไปดูอะไรเดี๋ยวเขาจัดการเองเขาสั่งแบบให้เบรกบงานเลยอไคือเขาห้ามเอมี่ไม่ได้คือให้เอมี่ทาอะไรก็ได้ที่พ่อแม่เขาสั่งหรือหรือตัวเขาบอกเราแต่ถ้าให้เอมี่หยุดทำงานเอมี่ทำไม่ได้หรือว่าจริงอ่ะหนูไม่เห็นหรอกนะ แต่ว่ามีคนเห็นแล้วส่งมาให้อะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบเขาก็ไม่ปล่อยเนาะก็ไม่เป็นไรหน,หนูไม่พูดอะไรเยอะไม่อยากให้ใหเสียรูปคดีด้วยเล้บอกว่าหลังที่หมาจะดําเนินเรื่องฟ้องแล้วใช่ค่ะใช่ตอนนี้รอรอทุกอย่างให้มันครบทีเดียวคือหนูจะเป็นคนที่เวลาทํางานคือให้จบทีเดียวทนายไม่เหนื่อยอเพราะเวลาทนายทํางานกับเอมี่ทนายเอมี่ประมาณสี่ห้าคน อ่าฮะเพราะว่าเราเราไม่อยากนัดเขาบ่อยๆและอย่างสถานการณ์แบบนี้ด้วยโควิดด้วยหนูก็ไม่อยากให้ดราม่าด้วยเพราะตอนนี้หลักฐานแน่นหนูเตรียมทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่วันแรกที่เขาออกมาโพสต์เลยจนถึงวินาทีสุดท้ายที่เราจะขึ้นศาลเลยค่ะแสดงว,ว่าเรามั่นใจในระดับหนึ่งว่ามันเราจะต้องมาพอืมจริงๆแล้วหมินม่นประมาทเนี่ยมันไม่จําเป็นต้องพูดว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจเพราะเพราะยังไงเราเราโดนโจมตีและทําให้เสื่อมเสียชื่อเสียงทําให้เราอับอายเพราะฉะนั้นเขาเขาโดนแน่ หลังจากวันที่เราสัมภาษณ์ไปเขาได้มาติดต่อหรือสามีเราจะไปไก่เกลี่ยไหมหรือโอ้ยอย่าพูดว่าไก่เกลี่ยเลยค่ะท้อหนักกว่าเดิมอีกเรียกเรียกว่าแบบนี้ดีกว่าแล้วก็มีการท้าทายกันท้าทายว่าให้มาฟ้องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็หนูก็หนูก็เป็นคนตรงๆอยู่แล้วเนาะเป็นคนที่ใจใจอยู่แล้วอ่ะก็ท้าท้ามาก็จัดให้มีฝากบอกกับเขาไหมหนูไม่ฝากบอกอะไรแล้วค่ะเดี๋ยวเสียรูปคดี ยังยังเลยค่ะคือจริงๆแล้วนะเวลาเนี้ย่างที่บอกว่าจะโควิดด้วยไม่รู้ว่าท่านจะจะขึ้นบัลลังกันไหมจะจะแบบสารทํางานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือหนูก็พยายามเอาหลักฐานให้แน่นที่สุดจนถึงวินาทีสุดท้ายก็ถ้าหยุดได้ก็หยุดเถอะนะคะเนาะแล้วระหว่างนี้เขาหยุดลรพี่มีสะพอม่รู้อะไรอย่างเงี้ยให้หนูพูดนะคะเป็นไปไม่ได้ก็คือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดหนูเป็นคนหนูหนูเคยโพสต์มาเป็นปีๆแล้ว เป็นการโพสตเตือนเพราะฉะนั้นโพสต์ล่าสุดของเอมี่คือไม่ได้เตือนแล้วแต่ลุยแล้วนะคะก็จริงๆแล้วถ้าจบไปตั้งนานก็คือจบแล้วเพราะจริงๆตัวเอมี่เองไม่ได้มีอะไรคือ<ม>แล้วหนูก็ไม่ได้โพสต์ตอบโต้หรืออะไรอยู่แล้วหนูก็ยิ่งนิ่งยิ่งโดนดา่าก็อยู่สวยๆก็โดนด่าด้วย<ม>เพราะฉะนั้นก็ <ๆ S 2> ต้องเอาคืนบ้างครางนี้เรียกเป็นเงินจำนวนเงินไหมคะหนูเรียกเป็นจานวนเงินเลยค่ะทั้งตระกูลเท่าไหร่เท่าไหร่ ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมมันโอ้เขาออกมาทั้งครอบครัวเลยค่ะก็คือยกครัวเลยฟองยกครัวใช่ค่ะใช่หลักล้านเลยไหมคะหนูอืมจริงๆแล้วอ่ะหนูหนูหนูไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่คือหนูจะถามทนายตลอดว่าเราควรเรียกเท่าไหร่ดี อ่ะฮะบางทีเรียกมากเดี๋ยวไม่ได้เงินนะอแล้วมีร่าวๆไวไหมคะที่คิดไว้ต่อนนี้ก <sk ill> ็จริงๆ <sk ill> โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกคะ่ะจริงๆหนูไม่ได้หน้าเลือดหรือหน้าเงินอะไรขนาดนั้นหนูแค่อยากอยากให้อยากให,ให้หยุดอ่ะฮะแล้วก็อยากให้ยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้แล้วโอเคนั่นเองค่ะมีแล้วไงบ้างด้วยความเขาเป็นกลางเขาก็เครียดหนักเครียดหนักแล้วตัวเขาก็โดนโดนด่าด้วยอ่ะฮะแล้วก็หนูหนูแบบว่าไม่ไม่พูดแล้วดีกว่าเดี๋ยวพูดมากแล้วเขาเดี๋ยว เดี๋ยวทางโน้นเขาก็รู้หมดว่าเราทําอะไรเราคอมมีแบบไปพูดกับทางฝั่งนู้นคะว่าแบบให้หยุดได้แล้วนะอะไรือจริงๆมีบอกตั้งแต่ตอนโน้นแล้วค่ะตั้งแต่เราเรามีการมีคอมเมนต์กลับไปนะคะก็บอกว่าหยุดเถอะเพราะถ้าเกิดว่ามันฟ้องร้องอะไรก็ขึ้นมาก็คือเหมือนเขาเขาไม่กลัวค่ะเขาไม่กลัวเขาก็ท้าเราว่าลออยู่อะไรเงี้ยลองให้ไปฟ้อง